สำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์จะมาสาธิตวิธีการเนาแล้วก็การหยุดด้ายค่ะ สำหรับคนที่มีความชำนาญแล้วนะคะ ก็สามารถกะระยะในการเย็บได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักเรียนนะคะ ครูแนะนำให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ใช้ไม้บรรทัดเนี่ยนะคะ เป็นตัวช่วยค่ะ ทาบลงไปบนผ้านะคะ แล้วเอาดินสอเนี่ยนะคะ จุดให้ห่างกันประมาณหนึ่งเซนค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้อาจารย์ได้ทำไว้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาผ้าสองผืนนะคะ มาวางประกบกัน เพราะการเนานะคะ เป็นการเย็บให้ผ้าติดกันชั่วคราวนะคะ ไม่ให้เลื่อนหลุดออกจากกัน แล้วรอเล็บ เอ่อ รอเย็บจริงนะคะ นักเรียน วันนี้เราจะใช้ด้ายเดี่ยวนะคะ ในการเย็บค่ะ เริ่มต้นนะคะ แทงเข็มขึ้นมาค่ะ ให้โดนจุดที่เราได้จุดเอาไว้นะคะ แทงเข็มลงไปค่ะ แทงเข็มขึ้นลงขึ้นลงให้มีระยะห่างสม่ำเสมอแบบนี้เลยนะคะ แทงไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อเราเย็บมาจนสุดผ้าแล้วนะคะ เราก็จะทำการหยุดด้ายค่ะนักเรียน ปมด้ายของเรานะคะ อยู่ด้านนี้ เพราะฉะนั้นการหยุดด้ายเราก็ต้องนำกลับไปหยุดฝั่งเดียวกับปมด้ายของเรานะคะ เพื่อไม่ให้มันเกิดปมเนี่ยทั้งสองฝั่งนะคะ เพื่อความสวยงามของผ้า แทงเข็มกลับลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการหยุดหยุดด้ายแล้วนะคะ วิธีการหยุดด้ายนะคะ เราจะแทงเข็มลงไปใกล้กับจุดสุดท้ายนะคะ ที่เราแทงลงมาตะกี้นี้นะคะ แทงลงไปใกล้ๆเลยนะคะ แล้วกระดกปลายเข็มขึ้น หรือที่เขาเรียกว่าสะกิดผ้าค่ะนักเรียน นิดเดียวนะคะ แล้วคาเข็มไว้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วใช้ด้ายที่เหลือพันรอบปลายเข็มนะคะ ต้องการปมใหญ่แค่ไหนนะคะ ก็พันไปเลยค่ะ อย่างน้อยๆนะคะ อย่างน้อยๆนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ รอบค่ะ เสร็จแล้วรูดขึ้นค่ะ ไหมคะ ก็จะเกิดปมนะคะ แล้วก็ตัดด้ายออกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเย็บด้วยวิธีไหน การหยุดด้ายใช้วิธีนี้ทั้งสิ้นเลยนะคะ วิธีแบบนี้ทั้งสิ้นเลยนะคะ อันนี้ทำให้นักเรียนดูว่าถ้าเป็นการเนานะคะ ให้ผ้ามันติดกันชั่วคราวเห็นไหมคะ ถ้าเป็นการเย็บจริงเนี่ย ผ้ามันจะมีรูค่ะนักเรียน จึงไม่แนะนำเอาไปเย็บสวมใส่เสื้อผ้านะคะ แต่แค่ป้องกันไม่ให้มันเคลื่อนหลุดออกจากกันนะคะ แล้วเย็บจริง เย็บจริงหมายถึงว่าเย็บด้วยวิธีที่แน่นหนากว่านี้นะคะ แล้วเราถึงจะดึงด้ายเส้นเนาเนี่ยทิ้งออกไปนะคะ อย่างตอนนี้เห็นไหมคะ ยังไงผ้ามันก็จะไม่หลุดออกจากกัน เพียงแต่ว่าผ้ามันไม่ได้เรียบร้อยมากเท่านั้นเองนะคะ เด็กๆลองฝึกดูนะคะสำหรับการเนาแล้วก็การหยุดด้ายค่ะ